กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ฮ่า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  ก็มีเด็กน้อยคนหนึ่ง ชอบขับรถมาก เด็ก
มันคือรถจี๊ปนะ
น้อยคนนี้นะ ก็เดินไปเจอรถจี๊ป ในป่า เด็กน้อยก็บอกว่าหุยนี่มันรถจี๊ปของใครเนี่ยทำไมมันไปจอดตรงนี้ได้ล่ะ โอ้ดูสิว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า
มันคือรถจี๊ปอะไรอ่ะ
มันคือรถจี๊ปทหารใช่ไหมเนี่ย โอ้ยดูมันยังใหม่อยู่เลยนะ
รถจี๊ปอะไร
รถจี๊ปทหารนะสิ เด็กน้อยคนนี้ก็
สีมันเป็นสีอะไรอ่ะ
มันเป็นสีเขียวขี้ม้าลายทหารเลยมันก็จอดอยู่ข้างๆต้นไม้ เด็กคนนี้ก็เลย ลงไปสตาร์ทดูดีกว่าเผื่อมันจะยังใช้ได้
มันใช้ได้ไหม
เด็กน้อยก็
มันสตาร์ทไม่ได้แล้ว
ขึ้นไปบนรถจี๊ปแล้วก็เอ๊ะ มันมีกุญแจด้วยนี่นะ เฮ้ยมันของใครเนี่ยไม่ใครมาจอดเอาไว้ตรงนี้นะ ลองสตาร์ทดูดีกว่า แกะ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  บุนบุน บุนโอ้ย มันใช้ได้ด้วยเนี่ยรถจี๊ปคันนี้ดูสิ แต่ว่าเราอะยังเป็นเด็กอยู่ยังขับไม่ถึงหรอก ก็สตาร์ทเฉยๆอะดูสิ ต้องมีเจ้าของอยู่แถวนี้แน่ๆเลย สักพักหนึ่ง ก็มี ชายคนหนึ่งเดินมา เฮ้ยใครมาสตาร์ทรถจี๊ปของฉันเนี่ยอ๋อเฮ้ยขโมยมาเนี่ย เด็กน้อยก็ตกใจเลยเฮ้ยไม่ใช่ขโมยครับไม่ใช่ขโมย ผมคิดว่าไม่มีเจ้าของก็เลยขึ้นมาเล่นดูครับ เฮ้ยนี่มันรถจี๊ปของฉันนี่มาสนอะไรตรงนี้นี่เจ้าเด็กน้อยแล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ยฮะ บ้านอยู่ตรงนู้นครับตรง ปลายนากระท่อมปลายนานู่นนะครับ เอ้ยตรงนี้มันอันตรายนะ มาเล่นแถวนี้ได้ยังไงนะฮะไปไปลงมา แล้วคุณเป็นใครอะครับทำไมมาจอดรถตรงนี้ ฉันก็เป็นทหารนะสิฉันก็มาลาดตระเวนแถวเนี่ยรู้หรือเปล่า ลาดตระเวนเหรอครับมันมีอะไรเหรอครับถึงจะต้องมาลาดตระเวนดู ก็เขาบอกว่าแถวเนี่ยมันมีไดโนเสาร์นะหลุดออกมาสิ ไดโนเสาร์ โอ้ยจริงเหรอผมไม่เคยเห็นเลยนะ ก็นั่นแหละมันเพิ่งหลุดออกมาเนี่ยเจ้าหนูระวังตัวไว้ด้วยนะตัวมันใหญ่มากนะ ถ้ามันเห็นเจ้าหนูนะมันวิ่งงาบไปเลยนะโดนกินเลยนะ โอ้ยน่ากลัวจังเลยอะครับโอ้ ไปดิกลับบ้านแล้วฉันต้องไปทำงานต่อ ครับ เจ้าหนูน้อยก็เลยลงจากรถจี๊ปด้วยความเสียดายยังไม่ทันได้เล่นเลย เจ้าหนูน้อยก็เดิน กลับบ้านดีกว่าหลง ทหารคนนั้นก็ขับรถจี๊ป แล้วก็ออกมาเลยบูม เจ้าเด็กน้อยกำลังเดินอยู่ดีๆ ก็ต้องหยุด เอ๊ะ เหมือนมีใครเดินตามลงมาเลย เจ้าเด็กน้อยก็ค่อยๆหันหลังไปมอง ก็ได้ยินเสียง ปุ้ม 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 มันเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเจ้าเด็กน้อยหันหลังไปมองทันใดนั้น ไปเจอไดโนเสารัสตัวใหญ่เลยนี่มันไดโนเสาร์เลยนะโอ้ยเหมือนที่พี่ทหารบอกเลย เจ้าหนูน้อยก็วิ่งหนีเลยดีกว่าไม่ไหวแล้วโอ้ยไดโนเสาร์ช่วยด้วยครับ เจ้าหนูน้อยก็วิ่ง วิ่งแล้วหนีแล้วไม่ไหวแล้วเจ้าไดโนเสาร์มันเห็นเด็กน้อยวิ่ง เจ้าไดโนเสาร์มันก็วิ่งไล่ตามเลย ตุ้ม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 ก็ร้อง
พื้นมันก็แตก
แล้วมันก็ร้อง
แต่พื้นมันก็เป็นแตก
มันจะกินเด็กแล้ว เด็กน้อยก็วิ่งร้องไห้จ้า ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ ทหารที่ขับรถจี๊ปได้ยินเสียงเด็กร้อง ก็รีบตีรถกลับมาวู เฮ้ยเจ้าเด็กน้อย ไดโนเสาร์ระวังแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว run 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 แล้วเด็กน้อยก็วิ่งไม่คิดชีวิตเลยไปนะช่วยด้วยครับ ไดโนเสาร์ก็วิ่งไล่ตาม แล้วก็ฟันมันแหลมคมมากเลยเนาะมันก็วิ่งเร็วมาก มันก็ทำท่ากัดกัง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  เด็กน้อยก็บอกว่าช่วยด้วยครับ ทหารก็ขับรถจี๊ปตามไปติดๆแล้วทหารก็ต้องตามหาอะไรสักอย่างแล้วไม่งั้นเจ้าหนูน้อยโดนกินแน่ ทหารก็หยิบปืนกลออกมาแล้วก็ยิงใส่ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ก็โดนยิง เจ้าไดโนเสาร์ก็วิ่งใส่เลยโดนปืนยิง ทหารก็ขับรถ จี๊ปแซงไดโนเสาร์ แล้วก็ไปหาเด็กเจ้าหนูน้อยแล้วขึ้นมาบนรถจี๊ปก่อนแล้ว ทหารก็ขับรถจี๊ปไปรับเด็กน้อยแล้วก็ หิ้วขึ้นมา
เด็กน้อยใครอ่ะ เด็กน้อยใครอ่ะ
โอ้ย เด็กน้อยตัวเปียกไง เด็กน้อยตัวเปียกบอกว่าขอบคุณครับพี่ทหารโอ้ยมันวิ่งมาอยู่เลยมันตามมาติดๆเลยครับพี่ทหาร โอ้ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว ทหารก็ขับรถ เจ้าไดโนเสาร์ก็โกรธเลยที่โดนยิง ก็วิ่งไล่รถจี๊ปทหาร แล้วก็ร้อง ทหารก็ขับรถหนี ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเจ้าหนูน้อย ช่วยจับพวงมาลัยฉันหน่อยจับแน่นๆนะเดี๋ยวฉันจะ ยิงเจ้าไดโนเสาร์เลย ได้ครับพี่ทหาร เด็กน้อยก็จับพวงมาลัยแล้วทหารก็ หันหลังไปแล้วก็เอาปืนกลยิงใส่ไดโนเสาร์ เจ้าไดโนเสาร์ก็หลบ อุ้ยเจ้าไดโนเสาร์มันหลบเก่งจริงเลยอย่างนี้ต้องเจอลูกระเบิดหน่อยแล้ว ทหารก็หยิบระเบิดออกมา แล้วก็แกะสลักเกล็ก ตายซะเถอะเจ้าไดโนเสาร์ทหารก็ขว้างระเบิด ระเบิดก็ตกลงข้างหน้าไดโนเสาร์แล้วก็ระเบิดดัง ตุ้ม ไดโนเสาร์โดนระเบิด ไดโนเสาร์กระเด็นลงไปนอนล้ม โอ้ยพี่ทหารครับ สุดยอดไปเลยไดโนเสาร์ล้มลงไปแล้ว พี่ทหารก็หันหลังกลับมาขับรถต่อ เป็นตายไหมครับพี่ทหารเจ้าไดโนเสาร์มันตายไหมโดนจัดการหรือยังครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันตายหรือเปล่านะแต่มันหยุดมันได้แล้วมันลงไปนอนแล้ว พี่ทหารก็ขับรถ จอดรถเอียด ดูสิมันตายหรือยัง เจ้าไดโนเสาร์มันก็เหมือนจะยังไม่ตายนะ มันก็ค่อยๆลุกขึ้นมา แต่ว่ามันก็เลิกวิ่งไล่ตามรถจี๊ปอะ มันก็ค่อยๆเดินหันหลัง แล้วก็วิ่งเข้าไปในป่าหนีไปก่อนดีกว่า
ใครอ่ะ
ไดโนเสาร์มันก็โดนระเบิดเข้าไปมันก็งงเลยมันก็เลยต้องหนีกลับเข้าป่าไปก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะตายได้ เด็กน้อยก็บอกพี่ทหารครับมันหนีเข้าป่าไปแล้ว ใช่แล้วมันยังไม่ตายนะ จะต้องตามไปจัดการเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้มันอันตรายมากเลยนะ ไม่งั้นแล้วก็มันอาจจะกินชาวบ้านแถวนี้ก็ได้นะ เจ้าหนูน้อยเจ้ารีบไปบอกคนที่บ้านนะว่าอย่ามาเดินป่าตอนนี้ ตอนนี้ไดโนเสาร์มันหลุดออกมา ถ้ามีใครเดินหลงเข้าไปนะ มันต้องจับกินแน่ๆเลย โอ้ครับพี่ทหารเดี๋ยวผมจะไปบอก คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะครับ ดีแล้ว แล้วเราก็รีบกลับบ้านได้ละ ฉันจะไปส่งนะ จะมาเดินเล่นแถวนี้ละ แล้วพี่ทหารจะตามไปจัดการเจ้าไดโนเสาร์ไหมครับ เดี๋ยวฉันต้องกลับไปเอาอาวุธก่อนนะตอนนี้ ฉันไม่มีอาวุธเหลือละลูกปืนหมดละระเบิดก็ไม่มี ฉันสู้มันไม่ได้แน่ๆมันเก่งมากๆเลยเจ้าไดโนเสาร์ตัวเนี้ย โอ้พี่ทหารเท่มากเลยครับ ผมก็อยากเป็นพี่ทหารมั่ง จะได้จัดการเจ้าไดโนเสาร์มันเลย โอ้ยเจ้าหนูต้องโต ต้องตั้งใจเรียนต้องมีระเบียบวินัยนะรู้หรือเปล่า ถึงจะเป็นทหารแบบฉันได้ ต้องตั้งใจเรียน กินข้าวอาบน้ำนะเป็นเวลานอนเป็นเวลานะเข้าใจไหม เข้าใจครับพี่ทหาร ได้ฉันไปส่งแล้วก็กลับบ้านได้แล้ว ครับ ทหารก็ขับรถไปส่งเจ้าเด็กน้อยถึงที่บ้าน เจ้าเด็กน้อยก็ตื่นเต้นมากเลย บ๊ายบายครับพี่ทหาร เจ้าเด็กน้อยก็กลับเข้าไปในบ้าน เรื่องนี้ ก็จบตอนแรกแต่เพียงเท่านี้ หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์
เจ้าน้ำ